เขาจะไม่แทงหมูทองแดงกันไว้ที่หน้าท้องไม่แทงครับ
แต่คุณแทงอ่า
เขาก็เตือนเราแล้วบอกว่าจะแทงไว้ไหมถ้าแทงตรงนี้มันดุไม่ตายก็ติดคุก ศาลชั้นต้นตัดมาสิบแปดปีสามเดือน ไอ้สิ่งที่ผมเสียไปมันมากกว่าเงินทองพี่ภรรยาผมไปมีครอบครัวใหม่ผมเฝ้าดูลูกผมแม่งโตในเรือนจำชดเชยให้ผมเป็นเงินไม่ได้ผมสูญเสียไปแล้ว
อืม
เส้นทางชีวิตผมมีแค่สองทาง หนึ่งออกไปขายยา สองออกมาวาดรูปผมต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
สวัสดีครับชาวบราเตอร์ วันนี้มาสัมภาษณ์บอมขี้คุกนะเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าที่มาที่ไปของบอมเป็นยังไงคือเขาดังมากแล้วก็เป็นคนที่มีรอยสักด้วยมาดูด้วยว่ารอยสักเนี่ยเป็นลายอะไรได้มาจากไหนอยู่แถวเอกชัยบางบอนละร้านในเขียนไป เลยกันครับวันนี้ ถึงบ้านของบอมขี้คุกแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่ไปเรียกเขาอย่างนั้นไม่เรียกเขาบอมเฉยๆเขาภูมิใจนะฮะกับใช้คำว่าขี้คุกเนี่ยแล้วคุณบอมก็อยู่เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนี้ว่าที่มาที่ไปอะไรต่างๆของเขาเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาเป็นยังไงนี่เอางี้ผมเข้ามาผมแบบเห็นงานเขาเนี่ยโอ้โห แต่ละงานนี่สวยจริงๆ บอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับสละเวลามาออกรายการเรามาดูข้างในกันนะครับ
ครับยินดีครับ ยินดีครับ
ก่อนอื่นเลยอ่ะคนเขาเรียกคุณขี้คุกเนี่ยได้ข่าวว่าคุณเป็นคนตั้งฉายาคุณเองเลยนะว่าบอมขี้คุก
ครับ ครับ
เพราะอะไรถึงใช้คำว่าขี้คุกครับ
ไอ้คำว่าขี้คุกเนี่ยแม่งเป็นเหมือนพวกนักโทษที่แม่งซ้ำซากแม่งจะต้องกลับไปกระทำความผิดอีกถูกไหมพี่
ครับ
กูจะเปลี่ยนให้แบบว่าไม่เหมือนกับไอ้ขี้คุกที่แม่งผ่านมา จะได้มองคำว่าขี้คุกอะใหม่
สุดยอด
ใช่ครับก็เลยเป็นขี้คุกเขียนรูปครับ
อ่ะผมย้อนกลับไปก่อนนะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณไปเรียนเรื่องของศิลปะในเรือนจำ
ครับ
แต่มันมีการสอนศิลปะเป็นเรื่องเป็นราวจนคุณแม่งมีความสามารถที่จะเพ้นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับต้องถือว่าเป็นความโชคดีของผมด้วยนะพี่นะเพราะว่าเรือนจำที่ผมอยู่เป็นเรือนจำเดียวที่มีวิชาช่างสิบหมู่ขององค์สมเด็จพระเทพเข้าไปเปิดสอนไว้
อืม ไม่ใช่ทุกเรือนจำจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่ทุกเรือนจำครับแต่ทุกเรือนจำอาจจะมีสอนศิลปะ
ครับ
แต่จะไม่มีกองงานช่างสิบหมู่
ไม่เคยมี background เรื่องศิลปะมาก่อน
ไม่ ไม่มีเลยและการที่ที่ที่ผมเข้าไปเรียนในกองงานเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่า
ครับ
ผมขี้เกียจทำงาน ผมกล้าพูดเลยนะ
เออ
ผมขี้เกียจทำงานในระหว่างโทษที่เราจะต้องติดอยู่
เออ
ในโทษครั้งที่สองนะพี่นะ
โอเคถ้าอย่างนั้นขอขอโทษนะ
ได้ครับ
โทษครั้งแรกของคุณเนี่ยคุณติดเพราะอะไรตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ปีนั้นน่ะเป็นปีที่ผมรุ่งเรืองมากเลย
ในเรื่อง
ของการค้ายาเสพติด อายุ ยี่สิบสาม เข้า ยี่สิบสี่ สามารถใช้เงินวันวันหนึ่งได้ สองหมื่น สามหมื่น ได้
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นหรอพี่เจ้าหน้าที่บางคนในพื้นที่ซึ่งขัดผลประโยชน์กันก็เอาคดีชิงทรัพย์มาให้ผม
แปลว่าตอนนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย เขารู้กันอยู่แล้วล่ะอ่ะ
ในพื้นที่เขารู้หมดทุกคนว่าผมทำอะไรพอวันหนึ่งเราขัดผลประโยชน์กันก็มีผู้เสียหายเขาไปแจ้งความว่าเขาก็โดนชิงทรัพย์
อืม
ตำรวจคนนี้ก็เอารูปผมไปให้ผู้เสียหายชี้
ว่าใช่คนนี้หรือเปล่า
ว่าเป็นคนนี้ว่าเป็นผมเลย
ตอนนั้นติดอยู่นานไหมครับ
ศาลชั้นต้นตัดมาสิบแปดปีสามเดือน
ชิงทรัพย์สิบแปดปีเหรอ
ใช่ครับ ศาลอุทธรณ์คงตามศาลชั้นต้น
อ่า
ผมก็มายก ศาลฎีกาศาลสุดท้ายยกฟ้องผมติดในเรือนจำหกปี
เออ เพราะหลักฐานไม่ครบ
ศาลเชื่อว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดจริง ยกฟ้อง
ตกลงก็ติดคุกไปฟรีหกปีแต่เอาจริงนะคุณก็มีสิทธิ์ติดเพราะยาเสพติดเหมือนกันนะ
หกปี ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ผมอาจจะโดนคดียาซึ่งเยอะกว่าแล้วก็ยังไม่ได้ออกเลยนะพี่นะใช่ครับ
เออ ใช่ ใช่ อ่ะถือว่าเป็นโชคดีแล้วกัน
ครับถือว่าเป็นโชคดีครับ
<laughs> ก็มีครั้งที่สองอีก
ครั้งที่สอง
เกิดอะไรขึ้นครับ
คือพอเราพ้นโทษออกมาเนี่ยทนายที่ว่าความให้เราทั้งหลายแหล่นะพี่นะ เขาพยายามให้ผมเนี่ยไปเรียกร้องเอาค่าเสียหายแต่ผมไม่ได้ไปเพราะว่าผมมองว่าศาลน่ะไม่สามารถชดเชย ความรู้สึกที่ผมเสียไปในเรือนจำให้ผมคืนได้เป็นเงินเพราะว่าไอ้สิ่งที่ผมเสียไปมันมากกว่าเงินทองพี่ภรรยาผมไปมีครอบครัวใหม่
อืม
พี่ถูกไหม ผมเฝ้าดูลูกผมแม่งโตในเรือนจำ ตลอดระยะเวลาหกปีชดเชยให้ผมเป็นเงินไม่ได้ผมสูญเสียไปแล้ว ก่อนเราเกมเข้าไปใช่ไหมพี่ กูกูเคยมีทุกอย่างเลย
อืม
กูมีรถกูมีบ้านกูมีทุกอย่างกูมีความสุขพอเราออกมาเราไม่มีแหละ
อืม
พี่เราหมดไปกับการสู้คดีแล้วหมดทุกอย่างจับโทรศัพท์ได้ก็โทรกลับเข้าไปในเรือนจำเลยขอยาเอามาขายอีกรอบ ครับ
เหมือนกับประชดโลกแล้วล่ะตอนนั้น
ประชดแล้ว
ไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้ว
ใช่ครับติดคุกครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมปล่อยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมมาเริ่มทำยาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วผมก็ถูกจับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ไอ้ไอ้ครั้งนั้นนี่เกมเพราะอะไรครับ
ผมผมเกมเพราะว่าคนข้างๆตัวเราศาลตัดสินมา
อืม
รอบนั้นสี่ปีหกเดือนใช่ครับ
โอ้น้อยกว่าตอนที่
น้อยกว่าเยอะ
นั้นสิบแปดแล้วก็ครั้งนี้แหละที่คุณได้มีโอกาสไปเรียนวิชาศิลปะ
ใช่ครับครั้งนี้มันเป็นครั้งที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเลยนะ
เปลี่ยนตัวเองให้ไปเรียนเรื่องศิลปะได้ยังไงอ่ะ
ในเรือนจำมันเนี่ยมันจะมีกองงานกองงานพับถุงทำไม้แขวนเสื้อมีกองงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยผมรู้ว่าเรือนจำเนี้ยมันมีกองงานอยู่กองงานหนึ่งซึ่งมันเป็นกองงานช่างศิลปะคนในเรือนจำเนี่ยอยากจะไปกองงานเนี้ย
อ่า อ่า อืม
มาก
เพราะขี้เกียจทำงานก็เลยอยากจะไปกองนี้
ใช่ อยากจะไปแต่ด้วยที่ว่ารอยสักแม่งเยอะเกินไปคือกองงานเนี้ยมันเป็นกองงานขององค์สมเด็จพระเทพใช่ไหมพี่
อ่า เอา
แล้วมันจะมีคนบุคคลภายนอกอะเข้าไปดูงานในนี้เยอะ
เอาเป็นว่าเป็นคนสุดท้ายอ่ะที่จะได้เข้าอ่ะ
มันไม่ได้ ใช่มัน แล้วเขาไม่รับเลย
เออ
ถ้าในเรือนจำไม่เอาคนมีรอยสัก
อืม
พี่เราอย่าหวังให้คนข้างนอกไม่เอาคนมีรอยสักเลย ผมก็เลยพยายามที่จะลงสมัครเพื่อที่จะไปกองงานนี้สี่รอบ
เออ
ปัดตกหมดไอ้พวกที่มีรอยสักมาปัดทิ้งผมอาศัยที่ว่าผมอะ ผมวาดรูปไม่ได้แต่ผมเขียนหนังสือสวย
อืม
ผมก็เลยไปไปเขียนกำแพงเรือนจำไปเขียนพวกปรัชญาชีวิตนะพี่นะในเรือนจำ
ครับครับ ครับ
แล้วว่าครั้งที่ห้าผมก็ไม่ได้ไปนะรอบที่ห้าคือ
เพราะคิดว่าไม่ได้หรอก
คือแต่เจ้าหน้าที่คนที่ให้ผมไปเขียนกำแพงอ่ะ เขาก็บอกเฮ้ย ผมมีอยู่คนหนึ่งเขาก็เลยประกาศเรียกผมมา
เออ
อาจารย์อาจารย์ผมเนี่ยเจอผมเขาก็บอกว่า เอ้ยมึงห้ารอบแล้วเนี่ยรอบที่ห้าแล้วมึงมาทำไมเนี่ยกูไม่เอามึงผมก็บอกว่าผมอะไม่ได้อยากมา
อืม
หัวหน้าเขาเรียกผมมาเขาบอกมึงชื่ออะไรไหนมึงลองเขียนชื่อดิผมก็บรรจงเขียนแม่งไปเลย สามวันย้ายแดนผม
โอ้โห
เขาเอาผมไปกองงานช่างศิลปะอาจารย์ผมเนี่ยขอเอ่ยเอ่ยชื่ออาจารย์นะพี่นะ
เชิญครับ
อาจารย์พยนต์เขียมมรกตเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เรือนจำพิเศษธนบุรีเขาบอกกับผมว่าอดีตนักโทษทุกคนหรือนักโทษในเรือนจำทุกคนควรได้รับการแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
พี่เลยเอามึงมาเขาเป็นคนเปลี่ยนชีวิตผมแนวความคิดการกระทำคำพูดทุกอย่างเขาเปลี่ยนผมหมด
จริง
ใช่ครับ พอเราเริ่มได้เข้ากองงานแล้ว สิ่งแรกเลยนะพี่นะกูมาทำอะไรที่กองงานนี้
ๆไม่รู้จะเริ่มตรงไหนหรือว่ายังไงอ่ะ
ใช่มันไม่เริ่มมันไม่รู้มันจะเริ่มตรงไหนมันไม่เท่าไหร่นะพี่คือเราแม่งเหมือนกาฝากเลยอะ
เออ เออ
คือเราทำงานไม่ได้คนอื่นมันทำงานออกไปขายข้างนอกกันแล้วทำไม่ได้
เออ
แม่งยังกลมยังไม่กลมเลยพี่
แล้วจุดเปลี่ยนมันคืออะไรอ่ะ
จุดเปลี่ยนนะพี่อาจารย์ผมอีกแหละ
ท่านนี้เลย
ท่านนี้เลยเขาบอกถ้ามึงไม่เรียนนะ มึงกลับไปเย็บรองเท้าแดนมึงคือไม่อยากกลับอ่ะกูนั่งห้องแอร์กูจับผู้กันกูก็ไม่อยากกลับอ่ะ ไม่กลับอ่ะก็เลยไปลงสมัครเรียนวิชาจิตรกรรมไทยแปดร้อยชั่วโมงเรียนแปดเดือน
เรียนอย่างเดียว
เรียนอย่างเดียว
ไม่ต้องทำงานทำการ
ไม่ต้องทำอะไรเรียนอย่างเดียว
เฮ้ยนี่ถือว่าเป็นโอกาสทองนะ
ใช่ครับผมเรียนอยู่แปดเดือนผมวาดงานอยู่ชิ้นหนึ่ง อาจารย์คนเดิมเนี่ยแหละอาจารย์พยนต์เนี่ยเดินมาเห็นผมเขาบอกเฮ้ยรูปนี้ใครวาดวะไอเราก็แม่งสวยนี่หว่าใช่ป่ะ
เออเออเออ
ผมครับ
ภูมิใจเลย
ภูมิใจเขาบอกเออมึงวาดอย่างนี้ดีเว้ยเดี๋ยวมึงออกมึงเอาตังค์กับพี่ไป สามพัน บอกให้ผมทำอะไรครับอาจารย์เขาบอกว่ามึงเอาไปซื้อพวกกระทะพวกหม้อพวกลูกชิ้นแล้วไปขายหน้าโรงเรียนมึงไม่ต้องวาดรูปนะ เขาบอกผมแบบนี้นะผมก็มาเรียนจบคอร์สพอดีแปดเดือนผมไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
ผมก็ลงสมัครเรียนแม่งอีกแปดเดือนผมเรียนอย่างเงี้ยสี่ครั้ง
มันเพียรอ่ะเขาเรียกว่าไม่ได้มีความสามารถส่วนตัวหรือพรสวรรค์เลย
ครับ
คือเพียรเพียรอย่างเดียวเลย
คือไม่เข้าใจ ใช่ครับไม่เข้าใจว่าแม่งทำยังไงผมก็แอบ แอบทำวันนั้นน่ะมันเป็นเหตุผลที่ผมมานับถือพระพิฆเนศนะรูปผมก็จะมีแต่พระพิฆเนศ
ครับ
จังหวะหน้ากองงานผมแม่งมีพระพิฆเนศอยู่องค์หนึ่งใช่ไหมพี่ผมก็เลยไปแบบ ไปท้าเขาว่า เนี่ย
เอาคุณท้าท่านเลย
ท้าเลยบอกว่าพระพิฆเนศเนี่ย มีอยู่จริงป่ะบนโลกมนุษย์ช่วยให้ผมแม่งเจอเส้นทางที่ดีหน่อยช่วยให้ผมเจอโอกาสที่ดีหน่อยไม่ว่าจะข้างนอกข้างในนะผมเนี่ยชีวิตผมแม่งตกต่ำตลอดเลยระบายเลยเหมือนระบายเลยผมก็ไปเจอ กระดานที่เขาทิ้งแล้วนะพี่นะแอบมาวาดรูปแอบอันนี้ใช้แอบเลยเพราะผมไม่ให้อาจารย์เห็น กลัวแม่งด่าเราอีกไงมันเป็นภาพพระพิฆเนศภาพแรกเลยที่ผมวาดแล้ววันนั้นมันมีนักศึกษาเข้ามาดูงานพี่คนอื่นเขาเอางานออกมาโชว์กันสวยๆนั่นเลย ผมก็มีอยู่งานเดียวที่แอบทำอยู่เนี่ยเอาออกมาโชว์แม่งบ้างวะนักศึกษาผู้หญิงเขาถามว่า ภาพเนี้ย พี่ขายไหม อาจารย์เขาก็เดินมาเลยอาจารย์พยนต์เนี่ยเขาบอกว่า ภาพเนี้ย ขาย แต่เดี๋ยวพี่ขอเอาไปโชว์ที่งานอุ่นไอรักก่อน พอนักศึกษากลับไปนะพี่ อาจารย์เรียกเขาเข้าไปในห้องเขาบอกเฮ้ยมึงรู้เปล่าวะความสำเร็จของการวาดรูปคืออะไร บอกไม่รู้ครับ เขาบอกเฮ้ยถ้าวันไหนที่มึงวาดรูปแล้วมีคนขอซื้อรูปมึงอะ วันนั้นมึงประสบความสำเร็จในการวาดรูปเว้ย
อาจารย์เขางงกับความสามารถคุณไหมหรือจริงๆเขารู้ว่าคุณสามารถทำได้
เขารู้ว่าผมทำได้แต่เขาพยายามที่จะด้อยค่าผม
มันเป็นวิธีการของเขา
เป็นวิธีการของเขามันเป็นกุศโลบายของเขาพี่เขาพยายามที่ที่จะทำให้ผมมันดึงดึงความเป็นตัวเองของผมออกมามากที่สุด
โอ้ ไอ้รูปอันนั้นแหละที่ที่คุณแอบวาด
รูปอันนั้นแหละ ใช่ครับ
แต่ว่าประสบความสำเร็จแล้วเพราะอาจารย์บอกว่ามีคนจะมาขอซื้อแต่คุณขอไปโชว์งานก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเขาไปซื้อรูปผมในที่งานอุ่นไอรักเป็นพ่อลูกกันคู่สองคนพอเขาซื้องานที่นู่นเสร็จเขาก็ติดต่อกับเรือนจำเข้ามาเพื่อที่จะมาดูงานศิลปะเขาบอกน้องวาดรูปนี้ให้พี่หน่อยได้ไหมแบบเนี้ยสิบรูปน้องวาดเท่าไหร่มาพี่ซื้อหมดแล้วถ้าน้องปล่อยไป
ครับ เออเออ อืม
แล้วน้องไม่มีอะไรทำนะ น้องวาดรูปพวกนี้มาขายพี่พี่ซื้อหมด
ตอนนั้นคุณเหลือเวลาอยู่ในเรือนจำอีกนานไหม
อีกปีกว่าเส้นทางชีวิตผมมีแค่สองทาง
อืม
หนึ่งออกไปขายยา สองออกมาวาดรูปผมต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
มีคนอย่างคุณน่ะเยอะไหมที่อยู่ในเรือนจำ
ในเรือนจำอ่ะพี่ทุกคนที่อยู่ในเรือนจำอยากกลับตัวเป็นคนดีทุกคนพี่อันดับแรกเลยพี่โอกาสจากสังคมเนี่ยเรือนจำเนี่ยเอาวิชาเข้าไปสอนเยอะมากแต่ในหลักความเป็นจริงแล้วพี่แม่งใช้อะไรไม่ได้เลยกับโลกนอก
เพราะสังคมไม่ให้โอกาส
สังคมไม่ให้โอกาสผมจะเจอสายตาเหยียดหยามก่อนเลยอันดับแรก
ก็ว่าเขาไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับแบบว่าคนคนไทยอ่ะมันมี mindset pattern ของมันอยู่ว่า
ใช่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 ครับ
ถ้าลุกอย่างเงี้ยอ่ะมาจากเรือนจำ
ครับ
แล้วคือเขาก็มองลบไว้ก่อนอ่ะ
ใช่ครับ
ออกมาจากเรือนจำละ
ครับ
ออกมาก็เหมือนมีกลีบกุหลาบโปรยให้คุณได้ออกมาตกลงสบายแล้วนี่ชีวิต
หนักกว่าเดิม
ทำไมอ่ะดูเหมือนทุกอย่างมันก็แบบพร้อมให้คุณได้ออกมาผจญกับชีวิตอ่ะ
โอเคใช่ไหมพี่ใช่ครับ ช่วงวิกฤตโควิดพ่อขายบ้านทิ้งไปอ้าวทีนี้แล้วกูจะไปนอนบ้านใครอ่ะพี่ก็ตะเวนนอนบ้านเพื่อน
เออ
ผมเวียนอยู่เงี้ยเป็นเดือน
ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนจริง
ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนกูอยากวาดรูปอ่ะกูตั้งใจอ่ะกูจะวาดรูปอ่ะแต่ผมไม่มีเงินอ่ะผมคิดแค่ว่าผมจะไปหาเพื่อนที่เคยขายยาด้วยกัน ไปขอยืมตังค์มันพอผมไปหาเขาแม่งบอกมึงจะเอาเงินไปทำอะไรวะบอกกูจะไปซื้อพู่กันวาดรูปขายเขาบอกเฮ้ยมึงมึงเพ้อเจ้อแล้วบอมใครเขาจะมาซื้อรูปมึง
ๆเออ
แม่งบอกมึงเอานี่ไปดีกว่า
เอายา
เอายามาให้ผมเยอะด้วยนะ
<laughs> เอาเอาไปขายทำมาหาแดกดีกว่า
บอกมึงเอาเนี่ย ไปตั้งตัว
<laughs> เออ
เขาบอกมึงขายได้เท่าไหร่มึงเอาไปเลยถามว่ามันเป็นความหวังดีไหมมันก็หวังดีนะพี่
เออ ครับ
ผมไม่เคยทำอะไรให้คนอื่นเห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้ดีมากกว่าการขายยาไงพี่
ก็หวังดีรักเพื่อนแต่ผิดวิธี
ใช่ครับแล้วถ้าวันหนึ่งเราได้เริ่มขายยาแล้วพี่เราจะไม่สามารถหยุดการขายได้ เดินหนีเลย
แล้วตกลงเงินก็ไม่เอาจากเขาด้วย
ไม่เอา ไม่เอาเลย
ไปแล้วยังไงแล้วพี่แล้วพี่ไปทำอะไรต่อแล้วนะนะ
เดินหนีเลยทีนี้เราก็มีลูกสาวเรามันโตแล้วยี่สิบกว่าแล้ว
เนาะ ครับ
บอกหายืมตังค์ให้ใครให้ป้าหน่อยได้ไหมป้าอยากได้เงินซื้อโทรศัพท์พอเราได้โทรศัพท์พี่กูโพสต์ เฟซบุ๊ก ไงวะเนี่ยก็มาศึกษาไอ้นี่อีกประมาณเดือนกว่าเราเริ่มได้แล้วโทรกลับเข้าไปในเรือนจำไปขอผลงานที่เราเคยถ่ายรูปไว้
อ่ามาโพ
อ่าใช่ครับ
สดีไหม
ผมก็บอกเลยบอกว่าพี่เสี่ยงกับผมไหมผมขอเบิกตังค่ารูปก่อน ผมไม่มีตังค์เลยพู่กันสักด้ามผมไม่มีเลย
เออ เขาเอาไหม
เบ็ดเสร็จแล้วหลายๆคนก็สามหมื่นกว่าเขาเอา
คือรูปรวมกันมาสามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาท
คุณขายรูปเท่าไหร่ตอนนั้น
บัต รูปสามพันกว่าบาท
โอ้โหนี่คุณสิบคนเลยนะที่คุณต้องทำคืนเขาเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ สามพันกว่าบาทแต่ตอนนี้รูปไปหกพันห้าร้อยแล้วนะ
ก็ตอนนั้นก็คือให้เขาหมดแหละ
ก็ ให้เขาหมดใช่ครับ
คุณหกพันห้าก็ไม่แพงนะคุณ
ใช่ครับผมถูกสตาร์ทพันเดียวเองพันเดียวก็ซื้อได้
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ใช่ครับทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่
ทุกวันนี้ออเดอร์เดือนหนึ่งกี่รูป
เรียกว่าเป็นปีดีกว่ารูปผมข้ามแม่งไปสองปีแล้วตอนนี้ใช่ครับ
ตอนนี้ใครอยากได้รูปคุณก็รอไปสองปี
ใช่ครับแต่มันอาจจะไม่ถึงสองปีเพราะว่าผมอะ ไปเจอไอ้พวกที่มันปล่อยมาจากเรือนจำใช่ไหมพี่
อ่า มีฝีมือเหมือนกัน
มีฝีมือกูเคยเห็นมึงทำงานอยู่ในเรือนจำเฮ้ยมึงอยากทำงานป่ะกูมีทุนให้กระจายรายได้ให้คนที่พ้นโทษออกมาได้มีงานทำครับ
เออ ตอนนี้มากันถึงเรื่องรอยสักละทั้งตัวนี่ในเรือนจำเลยป่ะ
ครับพี่ ไอ้ข้างนอกเนี่ยเป็นรอยสักอักขระของอาจารย์ผมอาจารย์ทองอาจารย์ตุ๋ย
ข้างนอกก่อนเข้าไป
ก่อนเข้าไปครับ
อยู่ดีมาชอบเรื่องของอักขระได้ไง
จริงๆอ่ะพี่ผมไม่เคยของขึ้นนะแต่ผมเชื่ออยู่อย่างว่า ทุกคนเนี่ยมีของดีในตัวขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยชนกับไอ้เหล็กเหล็กที่มันติดอยู่กับรถท้ายรถกระป๋องอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาบอกหมอบอกว่าถ้ามาเร็วอีกสักห้าหรือสิบตาผมบอด
ถ้ามาเร็วกว่านี้อ๋อหมายเขาความเร็วอะเหรอ
ความเร็วมาเร็วกว่านี้อีกห้าหรือสิบตาบอดเลย
อ่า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  ก็รอด
ก็รอดผมทำปืนลั่นใส่ตัวเองเราใส่อย่างเงี้ยแล้วพอเรามีเรื่องใช่ไหมพี่เราดันไปง้างนกก่อน
อ่า เอาเฮ้ย
แล้วพอดึงมามันติดเสื้อติดเสื้อมันปักมันไม่ลั่นถ้าลั่นนะพี่ไข่ผมหายมีความเชื่อว่าคือเรามีของดีอยู่ในตัว
เออ ทุกวันนี้ก็ยังเชื่ออยู่
เชื่อเชื่อเชื่อสนิทใจ
แล้วขึ้นมาเนี่ยจะเห็นงานพวกนี้น่าจะงานในเรือนจำนะทรงอย่างนี้เนี่ย
ใช่ครับอย่างนี้ในเรือนจำหมดครับ
ตอนนั้นในเรือนจำยังสามารถมีรอยสักได้
มีรอยสักได้
เขาบอกเดี๋ยวนี้ไม่ได้ละ
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวนี้โหดมากเข้มมาก
ใช่ครับเข้มมากจริงจริงๆแล้วว่าคนที่ปล่อยออกมาจากเรือนจำนะพี่นะเป็นช่างสักเยอะมากทำไมเรา
อืม
ไม่เปิดคอร์สสอนเลยพี่มันจะได้ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆสักถูกไหมพี่พอมันออกมามันก็สามารถไปเป็นช่างสักได้เอา
อืม อาจจะเปิดอีกวิชาหนึ่งอะ
ใช่เอาไปสอนแม่งเลย
เออ
พี่ถูกไหม
ไอเดียดีนะ
ใช่ครับ
เพราะช่างสักทุกวันนี้เนี่ยเงินดีนะ
เงินดีครับพี่ผมก็ได้วิชา ไอ้ช่างสักเนี่ย มาจากในเรือนจำ
อันไหนลองเล่าให้ฟังที่ว่าตอนที่คุณไปอยู่เรือนจำเนี่ย
ครับ
มันยังไง
มันก็ไม่รู้เรื่องหมดเลยนะพี่นะทรงเรือนจำมันง่ายนะพี่แม่งไม่มีไกเกอร์กับไม้เลื้อยถูกไหมพี่
<laughs> เออ
พี่ไปดูเลยคนเก่าๆเนี่ยเนี่ยไกเกอร์แม่งทั้งขาเลยคือไอ้ยายเนื้อฉีกอะไรเนี่ย
เออ อันนี้ก็เรียกพังเลย
พังพลาดนะพี่นะ
อ๋อ <laughs> โอเคผมขอดูหน่อยมีแมงป่อง
<laughs> พังพลาดกับการ คือมีทุกอย่าง
เออนี่ไก่เกอร์ขึ้นมามี
ใช่ครับมีทุกอย่างมีปีศาจคาบุกิแม่งมีหมด
ปีศาจปลาคาร์ฟเท้าก็สัก
ครับ
ตัวสักไหม
ตัวสักครับทั้งตัวแต่เป็นอักขระ
อ่ะแต่ว่าตัว ข้างหลังก็เช่นเดียวกัน
ครับ
อันนี้คือสักก่อนที่จะเข้าไปข้างใน
ใช่ครับ
โอเคก็จัดเต็มแล้วล่ะ
ครับ
เมตตามหานิยมคงกระพันมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างคงกระพัน
ใช่ครับคงกระพันใช่ครับมีมีมีครบเลยเลยครับพี่เขาจะไม่แทงหมูทองแดงกันไว้ที่หน้าท้อง
เรียกว่าหมูทองแดง
หมูทองแดงครับ
ไม่มีส่วนใหญ่คนจะไม่แทงแต่คุณแทงอ่า
ไม่แทงครับ เขาก็เตือนเราแล้วบอกว่าจะแทงไว้ไหมถ้าแทงตรงนี้มันดุไม่ตายก็ติดคุก
ห้าวนี่ตอนนั้นน่ะ
อยากห้าวอยากลอง ก็แทงไว้ก็เรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วสิบกว่าปี
เชื่อเลยใช่ไหม
เชื่อครับ
โอ้แล้วมีอะไรไหนไหนมียันไหนเด็ดเด็ดมั่ง
ก็จะมี ยันปืนแตก
ยันปืนแตก
ใช่ครับยันปืนแตก
คือ
คงกระพันชาตรีครับอาจารย์ตุ๋ยผมฝังตะกรุด
นี่อามีตะกรุดด้วย
ใช่ครับมีฝังอาจารย์ตุ๋ยครับ
อาจารย์ตุ๋ยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับอาจารย์ตุ๋ย
ยันปืนแตกคนไม่ค่อยทำเพราะไม่ดีเหรอ
อาจารย์ไม่ค่อยแทงให้ไข่ครับ
แล้วทำไมเขาแทงให้คุณนะ
ผมเนี่ยกับอาจารย์ตุ๋ยเนี่ยสนิทกันมากเราไม่ต้องไปขอเขานะ
อ่าอ่าอ่า
อาจารย์อยากแทงอะไรอาจารย์แทงเลย
คอหน้าสักอะไรอ่ะ
รู้สึกว่ามีคุณค่ากับผมที่สุดในชีวิตเนี่ยนะพี่นะคือรอยสัก
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศใช่ครับ
นี่คือชื่อลูกคนหนึ่ง
ใช่ครับชื่อลูกคนหนึ่งเนี่ยนี่
ชื่ออะไรนี่
อุ้งอิงครับ
อุ้งอิง
อุ้งอิงครับ
อ่าโอเค
อันนี้แทนคุณครับ
แทนคุณลูกสองคน
แทนคุณครับสองคนครับ
ตรงใต้ตาสักอะไรนี่ตรงช่วงนี้ขอโทษนะ
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษครับที่แปลเป็นว่าจงมีความสุขในทุกๆวัน
แล้วคุณไม่คิดเหรือว่าการที่คุณไปแทงหน้าแทงตาเนี่ยโอกาสในการทำงานคุณยิ่งน้อยลงถ้าคุณออก เพิ่งออกมาหรือว่าคนที่อยู่ในเรือนจำแล้วดันแทงหน้าอีกอ่ะ
พี่ผมแทงหลังจากที่ผม มีทางเดินชีวิตของผมแล้ว
อืม
คือเลือกพูดง่ายๆกูเริ่มจะดังแล้วอะ
เอ้ย
มันต้อง
เออ
มันต้องสร้างมันต้องสร้างใช่ครับถ้ายังไม่มีงานทำหรือว่าคืออย่าเพิ่งไปสักเชื่อผมใช่ครับ
เออ เออเออ เออ อย่าพึ่ง นี่นี่ฟังไว้
ครับ
แล้วยอมรับด้วยมีลายเซ็นนั่นนู่นนี่อ่ะบนศีรษะจริงๆก็เต็มไปหมดเลยแต่ที่ภูมิใจมากก็คือลายพระพิฆเนศ
ครับ ใช่ เต็มไปหมดเลยครับเป็นปลาทอง ลายสักพระพิฆเนศครับ
ผมเห็นมาทุกคนเลยนะตรงใต้ตาเนี่ยมันต้องสักเหมือนแบบทาอายแชโดว์ทาแบบ
ไอ้เนี่ยครับที่เปลือกตาเนี่ยเหรอครับ
เออเออเนี่ย เนี่ยเนี่ยเปลือกตาเนี่ยคนในเรือนจำส่วนใหญ่เขาสักกันเยอะนะ
อืม ใช่ครับ จะทำให้เราตาดูดุ
อยากดุ
อยากดูอยากแบบ
ก็เลยทำตรงนี้อ๋อ
ใช่ครับเอาแทงไว้แต่เปลือกตา
ผมแม่งสงสัยมานานแล้วอ่ะ
<laughs> เจ็บมากแต่สู้หัวไม่ได้
เครื่องที่สักนี่คือเครื่องแบบ
นี่เลยพี่มือ
อ๋อคุณสักมือแทงมือเลยเหรอ
มือมือเลยครับแทงมือเลยมีคนทักมาให้ผมไปสักเยอะมากให้ราคาสูงกว่าช่างคนอื่นด้วยนะแต่ผมเบื่อการที่พบปะกับคนเยอะๆแล้วเวลาถ้าพี่มาเพื่อนก็จะมาแฟนก็จะมา
อืม
คือผมไม่ชอบความวุ่นวาย
โอเคก่อนจะไปกันในวันนี้นะครับผมผมฟังคุณพูดในเรื่องของแบบว่า เหมือนกับจะให้โอกาสเราเนาะสังคมฟังฟังแล้วเมื่อกี้ก็กฎหมายก็ไม่ได้ให้โอกาสขนาดนั้นแล้วล่ะแต่ก็ว่าเขาไม่ได้นะเพราะมันก็มีคนที่ออกมาแล้วก็ยังทำตัวเหมือนเดิม
ครับ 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 ใช่ครับ กระทำความผิดอีก
คุณมีอะไรจะบอกหน่อยไหม
คือจริงๆแล้วนะพี่นะการให้โอกาสที่ดีที่สุดคือการให้โอกาสทำให้มันเหมือนปกติมองให้เหมือนคนปกติทั่วไป
อืม ครับอันเนี้ยอันเนี้ยผมผมผมเข้าใจเนาะแต่แบบว่าสังคมส่วนใหญ่อะจะทำให้เขาเข้าใจมันก็ยากเราก็ต้องเข้าใจเขาเพราะว่าเราดูข่าวทุกวันมันก็ยังมี
แค่นั้นเองพี่ ครับ ยากใช่ครับ มีเยอะใช่ครับพี่
มีกรณีที่คนที่ออกมาจากเรือนจำแล้วไปทำผิดซ้ำซากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับเนี่ยแหละผมมันเป็นเหตุผลหลักที่ผมไม่รับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผิดกฎหมายไม่เอา
อืม ครับ อืม
เพื่อที่ว่าผมจะเป็น หนึ่งความคิดที่ที่สามารถเปลี่ยนให้กับสังคมให้กับคนรอบข้างได้
ครับ อืมสุดยอด
ที่ผมจะไม่ทำคือเนี่ยแหละสิ่งนี้แหละพี่
กฎหมายในการรองรับหรือว่าช่วยเหลือ
ครับ
ทุกวันนี้โอเคหรือยัง
ก็ถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคครับบางบริษัทที่เขาเปิดรับอดีตนักโทษและตอนนี้ผมกับผู้พันเบิร์ดใช่ไหมพี่
อืมครับ ครับครับ
ก็คุยกันผู้พันเบิร์ดมีโรงงานที่รับคน
อืม
ที่พ้นโทษออกมา
โอ้
ผมมีคน
อืม
อาแม่งโปเช่เลยพี่เจอกันครึ่งทาง
แล้วคุณก็คัด
คัดคน
คนให้กับเขาด้วย
ใช่ครับร้อยคนที่ช่วยไปนะพี่ผมขอแค่คนเดียว
อืมอืม
ที่สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้ขอแค่คนที่ประสบความสำเร็จคนเดียวผมพอใจแล้ว
อืม สุดยอดครับผม
กับกับกับสิ่งที่ผมทำอยู่ครับ
โอเคอีกหนึ่งที่ผมอยากให้คุณฝากอ่ะให้คุณบอกคนที่เขาอยู่ข้างในและออกมา
ครับ
แล้วกำลังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูอยากจะเปลี่ยนว่ะ
ครับ
แต่กูจะเริ่มยังไงวะ
คือผมจะบอกให้จริงๆเลยว่าตอนนี้สังคมเนี่ยเปิดรับโอกาส ให้กับคนที่พ้นโทษออกมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโรงงานไม่ว่าจะเป็นห้างร้านต่างๆเนี่ยอยู่ที่เราแหละว่าเราจะเลือกใช้ความอดทน
ครับ
ตอนที่อยู่ในเรือนจำได้มากแค่ไหน
อืม
ถูกไหมพี่
อืม
ทุกคนทำได้
เขาดูถูกคุณข้างในคุณก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่ากูก็ต้องทำเพราะว่าไงชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปอ่ะแล้วคุณก็ต้องเปลี่ยนต้องการเปลี่ยนตรงนั้น
ครับ ครับพี่ ใช่ครับ
สำหรับตัวคุณเองด้วย
ครับแล้วแล้วไอ้สิ่งที่ผมทำวันนั้นนะพี่
อืม
มันก็เห็นเห็นผลในในวันนี้ที่ผมเป็นบอมขี้คุกเขียนรูปครับ
ใช่ ผมทึ่งคุณมากเลยนะ
ครับ
ในความคิดของคุณในสิ่งที่คุณได้ทำ
ครับ
ในสิ่งที่คุณทำทุกวันนี้เนี่ยคุณแม่งสุดยอดเลยว่ะ
ครับพี่ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอดครับอ่ะสุดท้ายฝากครับผมเผื่อใครที่สนใจจะมารอคิวสองปีกับการ
ครับ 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 เพจ Facebook ขี้คุกเขียนรูปครับ TikTok ก็บอมขี้คุกเขียนรูปครับ
คนอย่างเขาน้อยแต่ผมมั่นใจว่ามีแน่นอนแล้วก็อยากให้มีคนอย่างเงี้ยเยอะขึ้นด้วยอยากให้สังคมให้โอกาสนะเราก็ช่วยๆกันแล้วกันนะฮะจะได้มีสังคมที่ดีขึ้น นะครับโอเคขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับสุดยอด
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ